สวัสดีครับ วันนี้นะครับน้องภูมิก็มีของเล่นใหม่นะครับ ที่ซื้อมาจากโลตัสเอ้ยไม่ใช่โลตัสที่ซื้อมาจากข้างหน้าโลตัสนะครับร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าน้องภูมิได้อะไรมาบ้างนะครับ อ่ามีอะไรบ้างครับน้องภูมิครับ ไหนพ่อดูก่อนนะ คันแรกนะครับก็เป็นรถตักดิน นี่คันที่สองอ่ะ อันนี้ก็เป็นรถทหาร โอ้โห รถทหารนะครับแล้วก็ได้เป็นแมลงมาอีกสามตัวนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะดูในถุงกันนะครับว่าเป็นยังไงนะโอเค เพื่อนครับตอนนี้นะครับเราก็แกะแล้วใช่ไหมน้องภูมิ
ใช่
อ่าเดี๋ยวมาดูอะไรก่อนให้ดูอะไรก่อนครับ
ตัว
โอ้โหให้ดูรถทหารก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรถทหารนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับโอ้โหมีทหารอยู่บนบนรถด้วยสองคนนะครับเนี่ยโอ้ นี่นะครับโอ้แล้วก็มีทหารขับรถอยู่อีกคนนึงนะครับ โอ้อันนี้เป็นรถลายทหารล้อสีแดงนะครับนี่โอ้โห อ่ะให้ดูคันไหนต่อครับน้องภูมิ
ก็เจม
อ๋อรถสีแดงคันนี้เป็นรถตักดินนะครับนี่ อ่ะ
เอาด้วย
อ๋อมันเล่นยังไงครับ
เฮ้ย
อ่าไหนลองทำท่าตักดินให้พ่อดูหน่อยทำท่าตักดินหน่อย ตักยังไงตักดินได้ครับคันนี้โอ้ เดี๋ยวคันนี้นี่ ได้ตักดินแน่นอน ล้อข้างหน้าก็เป็นล้อเล็กล้อข้างหลังเป็นล้อใหญ่นะครับโอ้โห แล้วก็มีที่ตักนะครับอ้าวน้องภูมิจะตักแมลงแล้วครับตอนนี้ โอ้โห แมลงโดนตักไปแล้วครับแมลงของเราโอ้ยโอ้ยโอ้ยแมลงโดนตักไปแล้วครับ เอาตักไปใส่รถทหารครับตอนนี้ อ่านี่นะครับต่อไปก็มาดูแมลงที่น้องภูมิได้มาอีกสามตัวนะครับจะมีสีหน้าสีฟ้าตัวสีเขียวหน้าสีส้มตัวสีฟ้าแล้วก็หน้าสีเขียวตัวสีส้มนะครับเดี๋ยว ข้างล่างมันมีล้อด้วยนะครับเนี่ย แต่น้องภูมินี่เอาไปตักแมลงแล้วก็ไปใส่รถทหารนะครับของเล่นทุกอย่างวันนี้ก็มาจากร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับนี่รถทหารก็ยี่สิบบาท รถตักดินนี่ก็ยี่สิบบาทแมลงสามตัวนี่นะครับก็ยี่สิบบาทนะครับก็เป็นของเล่นที่ถูกๆนะครับ
ดูที่นี่
โอ้ขึ้นไปบนรถแล้วครับเอาแล้ว นี่นะครับน้องภูมิก็มารีวิวของเล่นร้านทุกอย่างยี่สิบ
มาดูที่นี่ที่นี่
โอ้โหขึ้นไปสองตัวแล้วครับไปดูอ่า พอแล้วเต็มแล้วเต็มรถแล้ว มาเดี๋ยวพ่อวางให้อีกตัวอ่ะ พ่อวางให้ไหม อ่า โอ้โหตอนนี้น้องภูมิก็ เอาแมลงขึ้นไปบนรถสามตัวเลยครับรถทหารนะครับ ตอนนี้นะครับทุกทุกอย่างนี่ก็เป็นของเล่นจากร้านทุกอย่างยี่สิบนะครับก็เป็นของเล่นราคาถูกนะครับ ยี่สิบบาทก็เล่นได้แล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับภูมิก็มารีวิวของเล่นร้านทุกอย่างยี่สิบให้เพื่อนๆดูนะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องภูมิด้วยนะครับแล้วน้องภูมิน้องภูมิซื้อของเล่นมาอีกจะรีวิวให้ดูอีกนะครับ
ครับ
อ่าสำหรับคลิปนี้น้องภูมิก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เย้
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture.